อืม
เทได้ แก้พี่เลย
โอ้หมดละมั้ง
เบนเหมียวทำอย่างนี้นะตอนคนนะ
อ๋อดีๆนะเหมียวนะพูดแล้ว
ใช่
กดเลย
พูดแล้วนะทำดีๆนะ พูดแล้วนะ เพิ่งพูดไปเองนะ
ผมไม่รู้ใช่ไหม
บอกว่าไม่รู้
กลมกล่อม กลมกล่อม
มันอร่อยนะ
เขาเพิ่งคุยกันไปเองอ่ะ
อร่อยอร่อย
ทำดีๆเดี๋ยวพาไปทำก่อนไป
กางเกงขาสั้นรวมผ้าป้ายโลมา
ถ้าทำไม่ดีไม่พาไปละ ถ้าทำไม่ดีไม่พาไปละ
อืมดูน่ากินมาก
ทำดีๆเดี๋ยวพาไปทำ
อ่า
โอ้อร่อยเนาะอร่อยมากนะ
ได้ติดใจละหมดแน่
น้ำแดงเหรอ
อร่อยได้อร่อยละ
<coughs> หนูจะได้ชงกินได้ไง
ไม่ได้กินอยู่แก้วสองแก้ว
อันนี้ไม่ได้เลย
กินหมดแล้วมั้งคะ
น่าจะหมดใกล้แล้ว
มันเป็นรสลิ้นจี่นะอันเนี้ยใช่ไหม
เหรอ
หรอ
อืมตอนซื้อมาใหม่เป็นรสลิ้นจี่
เออกินง่ายเหรอใช่ใช่เพราะว่ากลิ่นมันไม่หวาน
มันไม่ใช่ออริ ใช่
ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไอ้นี่ขนาดนั้น
กลิ่นลิ้นจี่คอน สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกางเกงขาสั้นนะ ขาสั้นรวมผ้าชายหญิงป้ายโลมาจ้า รวมเนื้อผ้ารวมทั้งชายรวมทั้งหญิง เอาไปสองเก้านะ ให้เลยสองเก้า รุ่นนี้จำนวนตัวเยอะนะ เพราะว่าไซส์อ่ะไม่ใหญ่
อืม
ไซส์แบบออกไซส์รวมๆนะคะ
โอ้ เอา แปะ
อืมห้องห้อง
คู่เลยนะ แค่ตัวเดียว
ออกไซส์รวมๆนะคะผม ออกทั้งชายทั้งหญิงนะรวมเลย ทั้งยีนทั้งแบบอะไรเงี้ยพี่มันรวม
รวม
เยอะมากเลย กองใหญ่มากเลยจ้ะแม่ ใครรับรีวิวแจ้งมารีวิวส่งฟรี สองพันเก้าร้อย ครับผม ครับผมครับท่าน แต่ว่างานสะอาดนะ งานเขาสะอาดแล้วก็ไซส์อ่ะไซส์ไม่ไม่ใหญ่มากนะคะไซส์ไซส์รวม อืมเขาจะเขาจะเขาจะวางแล้วเขาก็จะหยิบอย่างนี้รอบ โอเค
โอเคแต่
เหนียวเบาใช่ไหม
ขาสั้นรวมผ้าป้ายโลมา รวมจริงๆคุณพี่ มีเวทปอยด้วย <coughs> เวทปอยนะคะ นี่ แต่ไซส์ดีนะคะ แล้วก็สะอาดด้วย โชว์ให้ดูนะคะ ตัวนี้คาโก้นะ นี่คาโก้นะคะ มีเวทปอย มีคาโก้ ตัวนี้ป้ายห้อยด้วยคุณพี่ รวมชายหญิงนะคะ รวมทุกเนื้อผ้า แต่จะบอกว่างานสะอาดแล้วก็ไซส์ดี แล้วรุ่นนี้จำนวนตัวประมาณนะ สองร้อยตัวบวกลบนะ มียีนด้วยนะคะ อุ้ยสวยคุณพี่ พี่ได้หลากหลายมากงานป้ายเนี้ย ต้นทุนถูกนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดี อุ้ยเซิร์ฟพี่ดูดิ เป็นกางเกงขาสั้นที่แบบใส่ได้ตลอดนะคะ ขายได้ทั้งปีนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆอีกเช่นกันนะคะ ขาสั้นรวมนะคะคุณพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งนี่คือหลากหลายมากเลยนะ ป้ายเนี้ย แต่เขาสะอาดนะคะ เขาสะอาดแล้วไซส์เขาไม่ใหญ่ ไซส์เขาดีมากเลย ไซส์แบบรวมๆนะคะ สองพันเก้าร้อย นะ ใครรับตัวรีวิวแจ้งอุ้ยเวทปอย ของผู้หญิงก็มีคือว่าหูพี่ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่ รวมชายหญิงนะคะ ทุกคนรวมชายหญิงนะ รวมทุกเนื้อผ้าหูยพี่ตัวนี้หล่อมาก คาโก้มีเข็มขัดด้วย คาโก้ตัวนี้มีเข็มขัดด้วยนะคะ อุ้ย มียว
เนา
พี่ตก
ลั่นลั่นออกหน้าไลท์เลย
มี พี่ตกใจเป็นอะไร
อืม
สองพันเก้าร้อยใครรับแจ้งมาเลยค่ะพี่ โอ้โห เวทปอยพี่ดูดิงานสะอาดไหมล่ะ ติดป้ายห้อยจังเยอะ
วางกำลัง
งานสะอาดจริง แล้วคือยีนกระสอบหนึ่งที่ได้ยีนด้วย ทั้งยีนแล้วก็ทั้งแบบผ้าเลย ทั้งยีนทั้งผ้านะคะ
ทั้งยีนทั้งแบรนด์
อืมจริงแบบคุ้มมากเลยค่ะ กระสอบเดียวคือได้ทุกอย่าง
ไม่แบรนด์ยอมเลย อ่ะ
แล้วคือพี่ดูความใหม่ ทำไมหนูถึงได้พูดว่า เอ่อ ผ้ามันค่อนข้างสะอาด พี่ดู มือหนึ่ง ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะพี่เนี่ย สามตัวเนี้ย พี่ดูยังไม่ได้ใส่เลยสักตัวนะคะ เป็นยีนขาสั้น สวยมาก หนึ่ง สอง สามตัวค่ะ คุณพี่ดูใหม่ไหมอะใหม่ไหมอะสามตัวยังไม่ได้ใส่ แล้วรุ่นนี้ออกผ้ากีฬาด้วย ผ้ากีฬาโหพี่มันรวมจริงๆ
ตัวนี้ก็สวย
จริง คือพี่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ เฮ้ย ของแท้ปะเนี่ย
อืม ใช่เหรอ
พาปารีสเลยนะ
แถวบ้าน
บ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมเหรอ
<coughs>
แถวบ้านปะ
สมมุตินะพี่ สมมุติพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งนะ มันสองร้อยกว่าตัวนะ สมมติพี่คัดเอาแค่ร้อยตัวนะ ขายตัวละห้าเก้าอย่างเงี้ยก็แบบห้าพันเก้าแล้วนะ อีกร้อยตัวขายตัวละยี่สิบบาทก็ได้ อุ้ยดูดิคาโก้ มีคาโก้ด้วยคุณพี่
วันนี้เรามีขาสั้นชายพร้อมส่งใช่ปะ
มี โอ้ยดูสิ <coughs>
ยังเลย มาอีกแล้ว ไม่
แชมป์คุณพี่งานแชมป์งานกีฬา หุยคุ้มมากกระสอบหนึ่ง พี่ดู <coughs> งานมือหนึ่ง ยังไม่ได้ใส่
ตัวที่สี่อะ
สี่ตัวนะ งานรุ่นเนี้ยเป็นยีนขาสั้นสวยๆ
โอโต้
โอ้ แล้วพี่ดูงานกีฬาที่เขาให้มาตัวนี้ งานกีฬาค่ะ
ไปแล้วมันโชว์แล้ว
โชว์แล้วค่ะ คือแบบกระสอบหนึ่งคือพี่หลากหลายมากอะ ได้หลากหลายมากแล้วแบบ ขายได้ทุกแบบเลยนะ หุยเซิร์ฟ เซิร์ฟเนี่ย เวทปอยค่ะพี่ เวทปอยแล้วคือไซส์แบบออกดีมาก ไม่โอเวอร์ ป้ายเนี้ยไซส์กำลังดีเลยอะ โห น้องซาค่ะพี่ น้องซาค่ะ สวยค่ะ โห น้องไนท์ค่ะพี่ ไนท์ ไนท์กีฬา พี่ดูดิ หนึ่งกระสอบออกอย่างเงี้ย ลูก เนี่ย กางเกงขาสั้นผู้หญิงใส่สวยๆเลย คุ้มมาก คุณพี่คุ้มมาก หนึ่งกระสอบอย่างคุ้มเนี่ย กีฬาอีกแล้วนะตัวนี้ กีฬาค่ะ ไนท์ค่ะ ตกต้นทุนตัวละไม่กี่บาทเองนะพี่ อย่างที่แบบบอกเอ้ยพี่แบบอยากได้แบบ ชายล้วนอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นรวมชายหญิงเลยนะคะ ชายล้วนจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะพี่นะ รวมชายหญิงโอ้โห ใหม่ป้ายห้อยแต่มันแค่เลอะฝุ่นตรงนี้ รับได้นะรับได้นะทุกคนนี่ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะเนี่ย นึกได้ว่าเออ ลืม ลืมว่ามีกางเกงขาสั้นป้ายโลมามา ไซส์แบบสำหรับคนที่ไม่ชอบไซส์โอเวอร์รุ่นนี้ได้เนี่ย ไซส์เล็กๆคละไซส์นะคะเนี่ยผ้าเวทปอยพี่คัดผ้าเวทปอยคัดกีฬานะ โหยสบายเลย กีฬาแพงนะเวทปอยก็แพงนะพี่คาโก้อีก เนี่ยนี่ก็เวทปอยนะคะ ไม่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 ต้องไปขายราคาเดียวกันหมดนะพี่ลูกนึงไม่ต้องขายราคาเดียวกันหมดนะคะ คัดหัวคัดหางนะ แต่ว่าผ้าดีมากเลย อย่างคุ้มเลยค่ะป้ายนี้อย่างคุ้มเลย โชว์ให้ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยงานน่ารักมากเลยพี่
เอวผมผมผม
อืม ของลงใหม่เนี่ย
เอว
โหแล้วดูยีนผู้หญิงขาสั้น
ไม่
อืมผ้าดีมากผ้าใหม่มากพี่ รีวิวส่งฟรีนะใครรับแจ้งนะคะส่งวันนี้ได้เลย โหยีนสวยอะ โหเวทปอยมาอีกตัวหนึ่งครับผมเวทปอย ขาสั้นนะพี่คัดเอาสักร้อยตัวก็กำไรแล้วนะ ที่เหลือขายเป็นงานยี่สิบบาทก็ได้พี่ อุ้ยลายสก๊อต
เอฟ ใหม่
ใครรับแจ้งนะใครจะสั่งอะไรแจ้งได้เลยค่ะเดี๋ยวจะ รีบเคลียร์งานส่งแล้วนะวันนี้นะ ผ้าเวทปอยค่ะ อืม สองร้อยตัวได้เนาะรอบที่แล้วอะ สองร้อยนะถึงสองร้อยนะรุ่นนี้เพราะว่าไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยคุณพี่ อุ้ยผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ป้ายห้อยค่ะ ขายดีพี่จริงๆขาสั้น
ชื่ออะไรเฮียมันน้อง
ที่เอาผ้าร่มพรุ่งนี้
เอา เหรอ
เนี่ยได้ยีนด้วยค่ะ คือหนึ่งกระสอบไม่น่าเบื่อเลยพี่เพราะว่ารวมผ้าจริงๆรวมทุกเนื้อผ้าเลยนะคะ ขายได้ทุกกลุ่มเลย ชายหญิงเด็กน้องๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะยีน
ว่า เข้ากระดังเรา
<laughs> จะเข้าจะเข้าทุกคันเลยเนาะพี่เจนะ
เออจะเข้าแต่ไม่มีเลย
จะเข้าทุกคันเลย ดับอีกแล้วพี่ ดับเลย สวัสดีค่ะ กระสอบกางเกงเด็กหมดไปแล้วพี่ หมดไปแล้ว ลูกสุดท้ายเนาะ งานโกดังนี้สวยทุกแบบเพิ่งแปลมาเมื่อกี้อุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่
โอ้ไปค่ะ
โอ้น่ารัก เห็นไหมเนี่ย หนูยังรีวิวไม่จบเลยพี่ <laughs> สามคลิปแล้วนะ ไล่เปิดงานก่อนเพราะว่างานลงเยอะ เมื่อวานไม่ได้มา เมื่อวานงานหน้าร้านเยอะ ใครดูย้อนหลังนะคะ แคปมาสั่งได้เลยนะ มีสต็อกเยอะนะ อู้งานไนท์นี่ งานกีฬาก็คือออกกีฬาสวยๆนะพี่ไนท์อย่างเงี้ย ใครรับพิมพ์รับรีวิวได้เลย สองเก้าส่งฟรีนะ ลูกรีวิวส่งฟรี ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ อุ้ยสาวๆ วาย ทู เค เนี่ย ตึ้งกำลังใส่กันเลย สองร้อยตัวมีแน่นอน ใครรับแจ้งนะคุณพี่นะ หนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลย เอาไปขายแบบถูกๆได้นะ รุ่นเนี้ย เพราะว่าต้นทุนถูกนะ เนี่ยงานเว็บพอยต์สวยๆเลยค่ะ
เหมือน
ใส่นอนใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านได้หมดเลยพี่ ลำลองได้หมดเลยนะ
ไม่มีอะไรพี่เกือบให้ตัวสองร้อยแต่พี่โจ๊กมีจะออก
เวทพอยต์เวทพอยต์
เส้นพระรามสองไม่ไปดีกว่า
ช่วงนี้หลีกเลี่ยงพระรามสอง
ช่วงนี้หลีกเลี่ยงก่อน โอ้ ไม่เข้าแรงแล้ว
สี่สิบห้าโลนะพี่อ่า ผมไม่รู้
ไม่เลย
ใครรับตัวไหนแจ้งทักแชทมานะ แต่ว่าป้ายเนี้ยมันจะออกผู้หญิงเยอะพี่ ใครที่อยากได้ผู้ชายเยอะแนะนำให้ซื้อป้ายที่เป็นชายล้วนไปก่อนนะคะ ใครอยากได้ผู้หญิงเยอะๆเล่นรุ่นนี้ได้ ออกผู้หญิงเยอะ อุ้ยน่ารักอะยีน อืม เนี่ยออกไนท์เยอะมากเลย งานไนท์อะพี่ แบบอยากได้กางเกงขาสั้นที่ออกผู้หญิงเยอะๆ เอาเลยรุ่นนี้แหละ
ลาล่ามูฟเหรอ
ลาล่าสิเรียกไปเนี่ย
ที่ไหน
ส่ง ตลาดอัศวิน พี่เจนเอากล้องนู้น เหมียวนั่นคืออะไร
ดูเรื่อง
เหมียว
ครับ
เห็นยัง เนี่ยอันนู้น
คืออะไร อ๋อ สไตล์ใหม่ สไตล์ใหม่
สองพันเก้านะคะ ใครรับตัวรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะ กางเกงขาสั้นรวมผ้าป้ายโลมานะคะ ออกผู้หญิงเยอะนะ ป้ายนี้ใครชอบแนวนี้นะคะ แคปหน้าจอได้เลย